เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำป๊อปคอร์นด้วยกระทะรสเค็มแล้วก็รสปาปริก้าอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะทำง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ รายละเอียดและส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ค่ะ เม็ดข้าวโพดวันนี้ใช้พันธุ์ผีเสื้อนะคะน้ำตาลทรายเนยเค็มเกลือป่นผงปาปริก้าน้ำมันพืชสำหรับรายละเอียดและส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ ค่ะอันดับแรกเลยนะคะสำหรับ1กระทะก็จะแบ่งข้าวโพดออกมา50กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะก็ประมาณเกือบครึ่งช้อนโต๊ะนะคะหรือว่า1ช้อนชาค่ะถ้าหากเป็นเกลือป่นเม็ดเล็กๆก็ลดปริมาณลงไปนะคะอันนี้คือเกลือแกงค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะเปิดไฟกลางแล้วนำเนยลงไปละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเนยละลายค่ะ จากนั้นก็นำเม็ดข้าวโพดที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางค่ะ พอเนยเขาเริ่มเดือดเม็ดข้าวโพดเขาก็จะเริ่มร้อนแล้วนะคะ พอเขาระเบิดหรือว่าแตกประมาณ 4-5 เม็ดเราก็ปิดฝาเลยค่ะ แล้วเร่งไฟอีกนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็เขย่ากระทะแบบนี้ด้วยนะคะการเขย่ากระทะก็จะทำให้เม็ดข้าวโพดมีความร้อนทั่วทุกเม็ดแล้วก็จะแตกทุกๆเม็ดนั่นเองค่ะ พอเขาหยุดแตกแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วมาเปิดดูข้างในกันนะคะ กลิ่นหอมเนยมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็จะคลุกนิดหน่อยค่ะ เบาๆนะคะเดี๋ยวเม็ดข้าวโพดเขาจะแตกค่ะ จากนั้นก็จะเทพักใส่ถาดไว้ก่อนนะคะ มาชิมรสชาติกันดูค่ะ อร่อยกลมกล่อมแล้วก็เคี้ยวเพลินมากๆเลยนะคะหยุดไม่ได้เลยค่ะ ทานตอนร้อนๆนี่กรอบมากๆเลยนะคะ จากนั้นก็จะมาทำรสหวานกันค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไป50กรัมตามด้วยน้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นก็ครึ่งช้อนโยเกิร์ตค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืช3ช้อนโต๊ะนะคะ จะใส่4ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะเพราะว่าน้ำตาลเขาก็เยอะนิดนึงนะคะ แล้วคลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟแล้วใส่เนยลงไปค่ะด้วยไฟกลางนะคะผัดให้เนยละลาย พอเนยละลายหมดแล้วเราก็เติมข้าวโพดที่เราคลุกน้ำตาลเมื่อสักครู่นี้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ สักครู่หนึ่งเม็ดข้าวโพดเขาก็จะเริ่มแตกแบบนี้เราก็ปิดฝาเลยค่ะ แล้วก็เขย่ากระทะด้วยนะคะ เขาจะได้แตกทุกเม็ดค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสีคาราเมลเคลือบข้าวโพดนี่สวยมากๆเลยนะคะ พอดีมัวแต่ไปหาถาดมาใส่ข้าวโพดนะคะ ด้านล่างเขาก็เลยไหม้ก่อนค่ะ กลับมาชิมรสชาติดูนะคะ รสชาติอร่อยมีความหวานกลมกล่อมแล้วก็หอมมันเนยมากๆเลยนะคะ เสียดายค่ะที่ไหม้ซะก่อนนะคะ และเนยก็หมดแล้วด้วยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสมผงปาปริก้ากันต่อค่ะ ความจริงต้องใช้รสหวานนะคะ เพราะว่าผงปาปริก้าเขาก็จะมีความเค็มเล็กน้อย ถ้าเราใช้รสเค็มออกมาจะไม่อร่อยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แบ่งข้าวโพดออกมาใส่กล่องที่มีฝาปิดค่ะ โรยผงปาปริก้าลงไปก็1ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับปริมาณข้าวโพดที่เราจะคลุกผงปาปริก้านะคะ ก็เต็มแก้วประมาณ 35 ออนซ์ค่ะ คลุกเขย่าแบบนี้นะคะ ผงปาปริก้าเขาก็จะได้ทั่วเม็ดข้าวโพดทุกๆเม็ดค่ะ ชิมรสชาติดูก็ออกเค็มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้รสเค็มมาคลุกค่ะ จากนั้นก็จะมาแพ็คใส่แก้วพลาสติกค่ะ วันนี้ใช้ขนาด 35 ออนซ์นะคะ ใส่ให้เต็มแก้วแล้วก็ฝาโดมนะคะ เราก็จะตักข้าวโพดใส่ฝาแบบนี้ค่ะ แล้วมาประกบกัน จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรสปาปริก้านะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับป๊อปคอร์นรสปาปริก้าแล้วก็รสเค็มค่ะ รสชาติอร่อยหอมมันเนยเคี้ยวกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญสามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านด้วยค่ะ รับรองติดใจใครหลายๆคนแน่นอน ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ